วันนี้มีของใหม่กับของเก่ารวมกันนะครับ โดนไปหลายหมื่นนะครับวันนี้ แพรแถบ พระพันปีนะครับเนื้อเงินหกรอบแพรเดิมเลยนะ แล้วก็มี ชุด คุ้มเก้า บล็อกกรรมการนะครับกระไหลทองเงินนาคนะหายากนะครับชุดนี้ เป็นชุดกรรมการนะครบชุดเลย กล่องเดิมครับ แล้วก็มีเหรียญพระราชทาน เนื้อเงิน ชุบทองคำนะครับผลิตแค่ ห้าพัน เหรียญนะกล่องเดิมเลยมีสามชุดนะ หายากนะครับนี่ มีแค่ ห้าพัน นะอยู่ที่นี่สามแล้ว แล้วก็มีกิ่งโครงการหลวงนะครับนวะ สัญลักษณ์ทองคำนะ ตัวนี้ก็เล่นกันเป็นหมื่นนะครับ กล่องเดิมเลย สร้างแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ ก็ปีกกระเบื้องที่เราเหมามาก็เหลืออยู่นิดเดียวแล้วนะครับแต่ตอนนี้ เหมือนจะมีพี่เขาช่วยเหมาไปแล้วนะครับเหมาไปหมดแล้วนะประมาณสามสิบกว่าตัว แล้วก็เป็นเหรียญพระราชทานนะครับพปลเนื้อเงินปีสองสี่เก้าสามนะ นี่จะไม่เท่ากันนะครับรุ่น แบบที่หนึ่งกับแบบที่สอง แบบที่หนึ่งจะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ยังคงอยู่นะครับเหรียญลาดลุจิบล็อกนิยม ก้างปลานะครับเนื้อเงิน อันนี้ที่ได้มาใหม่นะครับเป็นเหรียญเยือนยุโรปนะครับเนื้อเงิน พิมพ์ใหญ่นะกระไหลทอง แพรเดิมกับไม่มีกระไหลนะครับแพรเดิมเหมือนกัน ไฮไลท์วันนี้เลยก็จะเป็นเหรียญนี้ครับ เหรียญสังคีตมงคลนะครับ ของในหลวงนะ เมื่อก่อนเหรียญนี้นี่เล่นกันหลักหมื่นนะครับหมื่นต้นๆนะ แต่ตอนนี้ราคาก็ลดหลั่งลงมานะครับ แต่ถ้าไม่แพงผมก็ซื้อไว้นะครับใครสนใจก็ อยากแบ่งปันก็มา ทักมาถามได้นะครับ ราคาไม่ถึงหมื่นแล้วนะครับ อยู่ พันกลางนะครับ อันนี้เป็นยาแดงนะเรามาดูกันเมื่อก่อนนิยมมากนะครับยาแดง แต่ถ้าหายากจริงๆต้องเป็นยานี้ครับยาน้ำเงินหายากกว่านะ นี่ความสวยงามของเหรียญนี้ ผมโชคดีมากเลยนะครับที่ได้มาเยอะขนาดนี้ ไม่เคยได้จับเยอะขนาดนี้ครับส่วนมากได้จับแค่เหรียญเดียว มีเท่านี้ครับ